คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจให้ทุกคนเห็น แต่ถ้าคุณมีกากบาทบนมือ นั่นหมายความว่า คุณถูกเลือก ถูกเลือกให้รับรู้ความลับบางอย่าง เกี่ยวกับชีวิตของคุณ เกี่ยวกับชะตาชีวิตของคุณ สิ่งที่คนอื่นส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ หลายคนอาจคิดว่า เส้นกากบาทบนมือเป็นเพียงเส้นธรรมดา แต่สำหรับผู้ที่เข้าใจ นี่คือสัญญาณชีวิต สัญญาณของโชคชะตา และสัญญาณของความพิเศษที่ซ่อนอยู่ ลองสังเกตมือของตัวเอง เส้นที่ตัดกันเป็นรูปกากบาทนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเครื่องหมายที่จักรวาลส่งให้คุณรู้ว่า คุณไม่ธรรมดา และสำหรับคนที่มีกากบาทบนมือ คุณมักไม่รู้ตัวว่าตัวเองดวงแรงกว่าคนอื่น คุณอาจเคยรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเดินช้ากว่าคนอื่น เจออุปสรรคมากมาย หรือถูกมองข้าม แต่ความจริงคือ คุณมีพลังพิเศษซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังที่จะทำให้ชีวิตพลิกแบบไม่ทันตั้งตัว ลองฟังเรื่องจริง มีคนหนึ่งเคยถูกมองว่าไม่มีอะไรพิเศษ แต่เมื่อเวลาผ่านไป โอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น กลับเข้ามาหาเขา อีกคนแม้จะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับเจอโชคใหญ่แบบไม่คาดคิด จนชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือสิ่งที่คนมีกากบาทบนมือมักเจอ บางครั้งชีวิตจะเข้มข้นและท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสพิเศษที่คนอื่นมองไม่เห็น และนี่คือความลับ เส้นกากบาทบนมือคือเครื่องหมายของคนที่ถูกเลือก เลือกให้คุณมีโอกาสพิเศษในชีวิต เลือกให้คุณได้พบกับความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา เลือกให้คุณได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิต บางครั้ง โอกาสเหล่านี้อาจมาแบบเงียบๆ แต่คนที่ถูกเลือกจะสามารถสังเกตและใช้มันได้อย่างชาญฉลาด ลองคิดดู ถ้าคุณถูกเลือก คุณจะปล่อยผ่านไหม คุณจะปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไม คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจให้ทุกคนเห็น เพราะจักรวาลรู้ว่า คุณคือคนพิเศษที่พร้อมรับความลับนี้ และความลับนี้อาจเกี่ยวกับโชคชะตา การเงิน ความรัก หรือโอกาสทองที่รอคุณอยู่ สำหรับคนที่มีกากบาทบนมือ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปิดใจรับรู้ คุณต้องสังเกตชีวิตของตัวเองให้ดี บางครั้งการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณมองข้าม บางครั้งมันอาจเริ่มจากโอกาสที่ดูเหมือนธรรมดา แต่แท้จริงแล้วคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครั้งใหญ่ และนี่คืออีกเรื่องที่น่าสนใจ คนที่มีกากบาทบนมือ มักเจอโชคใหญ่โดยไม่ทันตั้งตัว บางคนพบเงินก้อนโต บางคนเจอโอกาสทำธุรกิจที่พลิกชีวิต บางคนพบความรักที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ทั้งหมดนี้เริ่มจากการสังเกตและรู้จักใช้โอกาส และนั่นคือความลับที่จักรวาลส่งมาให้คุณ คุณอาจไม่รู้ตัวว่าตัวเองดวงแรง แต่จักรวาลรู้ และจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณรับรู้ เส้นกากบาทบนมือไม่ใช่แค่ลายมือ มันคือเครื่องหมายของคนที่ถูกเลือก คนที่มีโชคพิเศษ และพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลองสังเกตตัวเองอีกครั้ง คุณอาจเคยเจอโอกาสพิเศษโดยบังเอิญ แต่ไม่ทันสังเกต คุณอาจเคยพบคนสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล นี่คือเหตุผลว่าทำไม คุณต้องไม่เลื่อนผ่าน เพราะสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ทั้งหมด กากบาทบนมือคือสัญญาณว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปิดทาง เปิดทางให้ความสำเร็จ เปิดทางให้โชค และเปิดทางให้โอกาสทอง แต่คุณต้องพร้อม คุณต้องสังเกต คุณต้องเชื่อในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และนี่คือคำเตือนสุดท้าย อย่าเลื่อนผ่าน อย่าเพิกเฉย เพราะคุณอาจพลาดช่วงเวลาที่จักรวาลส่งของขวัญให้คุณ กากบาทบนมือคือสัญญาณชีวิต สัญญาณว่าคุณถูกเลือก และถ้าคุณฟังมัน ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เตรียมตัวให้พร้อม เปิดใจ และรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา นี่คือพลังของเส้นกากบาทบนมือของคุณ และถ้าคุณเห็นมัน จงรู้ไว้ คุณเป็นคนพิเศษ
อย่าเลื่อนผ่าน ถ้าคุณเห็นกากบาทบนฝ่ามือ คนแบบคุณมักไม่รู้ตัวว่าตัวเองดวงแรงกว่าคนอื่น คุณอาจคิดว่าเส้นเล็กๆ บนมือเป็นแค่ลายมือธรรมดา แต่สำหรับคนที่เข้าใจ เส้นกากบาทบนฝ่ามือ คือสัญลักษณ์พิเศษ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า ชีวิตของคุณไม่ธรรมดา บางคนเกิดมาแล้วเหมือนคนทั่วไป แต่ลึกๆภายในมือของพวกเขามีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ พลังที่ทำให้ชีวิตพลิกผันได้ในเวลาอันสั้น ลองคิดดู คุณเคยสังเกตตัวเองไหม เคยมีเหตุการณ์ที่คุณเจอโอกาสพิเศษโดยบังเอิญ แต่ก็ไม่ทันสังเกต บางครั้ง โชคชะตาก็เข้ามาแบบเงียบๆ แต่คนที่มีเส้นกากบาทบนมือ มักได้รับมันบ่อยกว่าคนอื่น นี่คือเหตุผลที่คนแบบคุณ มักไม่รู้ตัวว่าตัวเองดวงแรง เพราะโชคชะตาแสดงตัวแบบเนียนๆ ไม่ใช่ตอกย้ำด้วยเสียงดัง และนี่คือเรื่องจริง คนที่มีกากบาทบนมือ มักผ่านชีวิตไม่เหมือนคนทั่วไป พวกเขาอาจถูกมองข้าม ถูกคนอื่นดูถูก หรือแม้แต่ถูกคนใกล้ตัวท้าทาย แต่ในขณะเดียวกัน ชะตาของพวกเขาก็พร้อมเปิดประตูให้ความสำเร็จโดยไม่ทันตั้งตัว บางคนพบโอกาสทองในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด บางคนเจอคนที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล และบางคนแม้จะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็กลับมายืนได้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น นี่คือพลังของเส้นกากบาท พลังที่อยู่ในมือคุณเอง ลองมองมือของตัวเองอีกครั้ง เส้นที่ตัดกันเป็นรูปกากบาทนี้ มันไม่ใช่แค่เส้นธรรมดา มันคือสัญญาณจากจักรวาล สัญญาณที่บอกว่า คุณคือคนที่ถูกเลือกให้มีโชคพิเศษ แต่โชคนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่รู้จักใช้มัน คุณต้องเปิดใจรับ คุณต้องเชื่อ และคุณต้องพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลง บางครั้ง โชคชะตาเข้ามาในรูปแบบเล็กๆก่อน อาจเป็นโอกาสเล็กๆ ในการทำงาน อาจเป็นความสัมพันธ์เล็กๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จใหญ่ และคนที่มีเส้นกากบาทบนมือ มักเห็นโอกาสเหล่านี้ชัดเจนกว่าคนอื่น นี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรเลื่อนผ่าน เพราะบางครั้งหนึ่งวินาทีที่คุณสนใจ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ทั้งหมด และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจ หลายคนที่มีกากบาทบนมือ มักเจอโชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว บางคนเจอเงินก้อนโตโดยไม่คาดคิด บางคนเจอโอกาสทำธุรกิจที่พลิกชีวิต บางคนพบความรักที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล และคุณอาจเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องสังเกตตัวเองให้ดี เส้นกากบาทบนมือไม่ใช่แค่เครื่องหมายโชค มันคือสัญญาณชีวิตที่บอกให้คุณเตรียมตัวรับสิ่งดีๆ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนเกิดมาดูธรรมดา แต่กลับมีชีวิตพิเศษ นี่คือเหตุผล เส้นกากบาทบนมือของพวกเขา คือกุญแจสู่โชคชะตา บางครั้งชีวิตอาจดูเหมือนธรรมดา แต่คนที่มีเส้นกากบาทมักเจอความพิเศษในช่วงเวลาที่คนอื่นไม่ทันสังเกต ลองฟังเรื่องจริงจากคนที่มีลายมือนี้ คนหนึ่งถูกมองว่าธรรมดา แต่วันหนึ่งพบโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล อีกคนถูกมองว่าล้มเหลว แต่กลับมีโชคใหญ่เข้ามาในเวลาที่คาดไม่ถึง นี่คือพลังของเส้นกากบาทบนมือ คุณอาจไม่รู้ตัวว่าตัวเองดวงแรง แต่จักรวาลรู้ และจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณรับรู้ ถ้าคุณเห็นเส้นกากบาท อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ นี่คือช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณอาจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โอกาสแบบนี้มักมาเพียงครั้งเดียวในชีวิต และคนที่มีเส้นกากบาทบนมือ มักใช้มันได้ดีกว่าคนอื่น คุณอาจพบโชคแบบไม่ทันตั้งตัว คุณอาจเจอโอกาสที่เปลี่ยนชีวิต คุณอาจเจอคนที่ทำให้ชีวิตของคุณสว่างขึ้นทันที ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการสังเกตตัวเอง จากเส้นกากบาทบนมือของคุณ และนี่คือคำเตือนสุดท้าย อย่าเลื่อนผ่าน อย่าเพิกเฉย เพราะคุณอาจพลาดช่วงเวลาที่จักรวาลส่งของขวัญให้คุณ กากบาทบนมือคือสัญญาณชีวิต สัญญาณว่าดวงของคุณแรงกว่าที่คิด และถ้าคุณฟังสัญญาณนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เตรียมตัวให้พร้อม เปิดใจให้กว้าง และรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา นี่คือพลังของเส้นกากบาทบนฝ่ามือของคุณ และถ้าคุณเห็นมัน จงรู้ไว้ คุณไม่ธรรมดา คุณดวงแรงกว่าคนอื่น
หยุดดู 30 วินาที ถ้าคุณเห็นกากบาทบนมือ เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณว่าชะตาคุณกำลังจะเปลี่ยนแบบไม่ทันตั้งตัว คุณอาจเคยสังเกตมือของตัวเอง แล้วเห็นเส้นบางเส้นตัดกันเป็นรูปกากบาท บางคนบอกว่านี่เป็นแค่เส้นธรรมดา แต่สำหรับคนที่เข้าใจเรื่องลายมือจริงๆ เส้นกากบาทนี้มันไม่ธรรมดาเลย มันเป็นสัญญาณจากจักรวาลว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจมาในรูปแบบของโชคลาภ ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความรักที่ไม่คาดคิด แต่ก่อนอื่นให้คุณรู้ไว้ว่า คนที่มีกากบาทบนมือ มักเป็นคนที่ถูกมองข้าม ถูกท้าทาย หรือแม้แต่ถูกคนอื่นดูถูกในบางช่วงชีวิต แต่คุณรู้ไหม คนเหล่านี้กลับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ พลังที่ทำให้พวกเขาผ่านอุปสรรคยากๆ และกลายเป็นผู้ชนะในที่สุด ลองคิดดูสิ คุณเคยเจอคนที่ถูกมองข้าม แต่สุดท้ายกลับมีชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่งไหม หลายคนที่มีกากบาทบนมือ มีเรื่องราวแบบนั้นซ่อนอยู่ บางคนเกิดมาพร้อมความยากจน แต่ก็สามารถพลิกชีวิตจนรวยเป็นเศรษฐี บางคนถูกคนอื่นมองว่าธรรมดา แต่กลับมีโอกาสพิเศษที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล และถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้และมีเส้นกากบาทบนมือ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสัญญาณจากฟ้า ฟ้าที่กำลังส่งข้อความถึงคุณว่าเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มาง่ายๆ มันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว บางครั้งคุณอาจเจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตกใจ บางครั้งคุณอาจพบโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น และคนที่มีกากบาทบนมือ มักจะรู้จักใช้โอกาสเหล่านี้ได้ดีกว่าคนทั่วไป เพราะพลังบางอย่างอยู่ในมือของคุณเอง ลองสังเกตมือของตัวเอง เส้นที่ตัดกันเป็นรูปกากบาทนี้ มันไม่ใช่แค่ลายมือ มันคือสัญญาณชีวิต สัญญาณที่บอกว่าจักรวาลกำลังเรียกคุณให้ทำสิ่งพิเศษบางอย่าง และถ้าคุณฟังเสียงนี้ ฟังสัญญาณนี้ ชีวิตของคุณอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล
คนที่มีกากบาทบนมือ มักมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นในชีวิตบ่อยครั้ง บางคนเจอโอกาสทอง แต่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน บางคนถูกคนอื่นมองข้าม แต่สุดท้ายกลับมีโชคใหญ่เข้ามา บางคนอาจเคยเจออุปสรรคใหญ่ แต่ก็สามารถผ่านไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือคุณสมบัติของคนที่มีเส้นกากบาทบนมือ คุณอาจจะยังไม่เชื่อ แต่ลองฟังเรื่องจริงของคนที่มีลายมือนี้ เรื่องราวเหล่านี้มีมากมาย หลายคนกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในเวลาอันรวดเร็ว หลายคนเจอโชคลาภที่ไม่คาดคิด หลายคนได้รับโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล และคุณอาจเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรู้จักสังเกตและเตรียมตัว บางครั้งการเปลี่ยนแปลงจะมาในรูปแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว บางครั้งมันอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างโอกาสในการทำงานใหม่ บางครั้งมันอาจเริ่มจากการพบเจอคนที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล และนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ ถ้าคุณมีกากบาทบนมือ นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่จักรวาลเลือก เลือกให้คุณมีโอกาสพิเศษ เลือกให้คุณได้พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่คุณต้องพร้อมที่จะรับมัน อย่ากลัว อย่าหยุด และอย่าปฏิเสธโอกาส เพราะโอกาสเหล่านี้มักจะมาเพียงครั้งเดียว และคนที่มีกากบาทบนมือ มักจะรู้จักใช้โอกาสนี้ได้ดีกว่าคนอื่น คุณอาจจะคิดว่านี่ฟังดูเหมือนเวทมนต์ แต่ความจริงคือ นี่คือพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังที่ทำให้คุณพลิกชีวิต และผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ดังนั้น ถ้าคุณเห็นกากบาทบนมือ อย่ามองข้ามมัน อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยไม่รู้ตัว เพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณอาจพบกับโชคใหญ่ คุณอาจพบกับโอกาสทอง คุณอาจพบกับความรักที่แท้จริง และทั้งหมดนี้อาจเริ่มต้นจากการสังเกตเส้นเล็กๆ บนมือของคุณ กากบาทบนมือ ไม่ใช่แค่ลายมือ มันคือสัญญาณ สัญญาณของชีวิต สัญญาณของโชคชะตา และถ้าคุณฟังมัน ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตในครั้งนี้ หยุดดู 30 วินาที แล้วมองมือของตัวเอง เส้นกากบาทนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามหา คำตอบที่บอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปิดทางแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าคุณเห็นมัน ถือว่าโชคดีแล้ว เพราะคนที่มีกากบาทบนมือ มักถูกฟ้าเปิดทางแรงที่สุดในรอบชีวิต และนี่คือสัญญาณว่า โชคของคุณกำลังมา เตรียมตัวรับมันได้เลย
และถ้าคุณยังไม่ละสายตาไป ขอให้คุณหยุดหายใจลึกๆสักครั้ง แล้ววางมือของคุณลงบนหัวใจ เพราะช่วงต่อจากนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือความจริงที่คนมีกากบาทเกือบทุกคนต้องเคยเจอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คนมีกากบาทมักรู้สึกตั้งแต่เด็กว่า ตัวเองไม่เหมือนคนอื่น ไม่ใช่เก่งกว่า ไม่ใช่เหนือกว่า แต่เหมือนใจลึกกว่า คิดไกลกว่า และเจ็บง่ายกว่า คุณอาจเคยถูกบอกว่า คิดมากไป ซีเรียสไป หรืออ่อนไหวเกินไป แต่ไม่มีใครรู้ว่า ความอ่อนไหวของคุณ คือพลังในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ในตำราลับบางเล่ม กล่าวถึงคนมีกากบาทว่า เป็นผู้เฝ้าประตูชะตา คือคนที่ต้องผ่านความมืดเพื่อรู้จักแสง ต้องผ่านความพังเพื่อเข้าใจการสร้างใหม่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องเดิมๆ ทั้งที่คุณพยายามและตั้งใจมากกว่าหลายคน แต่ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณไม่ได้ล้มลงไปเฉยๆ คุณล้มเพื่อเรียนรู้ คุณล้มเพื่อปลดบางอย่าง และคุณล้มเพื่อไม่ต้องล้มแบบเดิมอีก หลายคนมีกากบาทจะมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่หมดศรัทธา ไม่ใช่แค่ในคน แต่ในตัวเองด้วย คุณอาจเคยถามฟ้าว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องยากขนาดนี้ ทำไมชีวิตไม่ให้โอกาสเหมือนคนอื่นบ้าง แต่ฟ้าไม่เคยตอบ เพราะคำตอบไม่ได้อยู่ข้างบน แต่อยู่ในตัวคุณ เมื่อถึงวันที่คุณไม่ขออะไรจากใคร ไม่โทษใคร ไม่ฝากความหวังไว้กับโชค และเริ่มยืนด้วยขาของตัวเอง แม้จะยังเจ็บ แม้จะยังกลัว นั่นแหละ คือวันที่กากบาทเริ่มทำงานจริง คนที่ผ่านจุดนี้ได้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะไม่ดิ้น ไม่อ้อน ไม่วิ่งไล่ใคร แต่คุณจะเลือก เลือกงาน เลือกคน เลือกเส้นทาง และเลือกที่จะไม่ลดคุณค่าของหัวใจตัวเองอีก ในช่วงนี้เอง โอกาสแปลกๆ จะเริ่มเข้ามา บางอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าได้กลับได้ บางคนที่คุณไม่เคยคิดว่าจะช่วย กลับยื่นมือมา บางทางที่คุณไม่เคยเห็น กลับเปิดขึ้นตรงหน้า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือผลรวมของความอดทนที่คุณสะสมมาโดยไม่รู้ตัว
กากบาทไม่ได้ให้คุณโชคดีเร็ว แต่มันให้คุณโชคดีลึก ลึกพอที่จะไม่หลง ลึกพอที่จะไม่เสียตัว ลึกพอที่จะรักษาความสำเร็จไว้ได้ คนที่รวยเร็วมักหมดเร็ว แต่คนมีกากบาทจะค่อยๆสร้างและยืนยาว หลายคนสังเกตว่า หลังจากดวงเริ่มเปิด ชีวิตจะไม่วุ่นวายเหมือนเดิม คุณจะมีเงินมากขึ้น แต่ใช้จ่ายน้อยลง คุณจะมีคนเข้ามามากขึ้น แต่เลือกคบจริงๆน้อยลง คุณจะมีพลังมากขึ้น แต่ไม่อวด นี่คือสัญญาณของคนที่ผ่านการทดสอบแล้ว และสิ่งหนึ่งที่แทบทุกคนมีกากบาทจะพบเหมือนกัน คือ คุณจะกลายเป็นที่พึ่งของคนอื่น โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ คนจะมาปรึกษา มาขอคำแนะนำ มาขอพลัง ทั้งที่คุณไม่ได้พูดอะไรหวือหวา แค่คุณอยู่ เขาก็รู้สึกปลอดภัย เพราะพลังของคนที่เคยเจ็บ แต่ไม่แตกสลาย มันสื่อออกมาเองโดยไม่ต้องอธิบาย ถ้าวันนี้คุณยังไม่เห็นความสำเร็จ อย่าเพิ่งน้อยใจ บางทีคุณยังอยู่ในช่วงที่ฟ้ากำลังหล่อไม่ใช่ให้ เพชรไม่ได้เกิดจากแรงกดครั้งเดียว แต่เกิดจากแรงกดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนโครงสร้างเปลี่ยน คุณก็เช่นกัน กากบาทไม่ใช่สัญญาณว่าคุณเหนือใคร แต่เป็นสัญญาณว่า คุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตแบบผิวเผินได้ คุณต้องลึก ต้องจริง และต้องซื่อสัตย์กับหัวใจ ถ้าคุณทำได้ ฟ้าจะไม่ให้แค่เงิน แต่จะให้ความมั่นคง ไม่ให้แค่ชื่อเสียง แต่ให้ความเคารพ ไม่ให้ความสำเร็จ แต่ให้ความสงบ และในวันที่คุณหันกลับไปมอง วันที่เคยร้องไห้คนเดียว วันที่เคยหมดแรง วันที่เคยคิดจะยอมแพ้ คุณจะไม่โกรธมันอีก แต่จะขอบคุณมันอย่างสุดหัวใจ เพราะถ้าไม่มีวันเหล่านั้น ก็จะไม่มีคุณในวันนี้ กากบาทนี้ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตด้วยโชค แต่มันเปลี่ยนชีวิตด้วยความแข็งแกร่งที่ถูกสร้างขึ้นจากข้างใน และถ้าคุณยังเดินอยู่ ยังหายใจอยู่ ยังไม่ยอมทิ้งตัวเอง ขอให้เชื่อเถิดว่า ชะตาของคุณยังมีบทใหญ่ที่ยังไม่ถูกเปิดอ่าน อย่ารีบ อย่ากลัว และอย่าสงสัยคุณค่าในตัวเอง เพราะคนที่ถูกเลือกมักไม่รู้ตัว จนวันที่เขามองย้อนกลับไป แล้วพบว่าตัวเองเดินมาไกลกว่าที่เคยฝันไว้มาก
กากบาทนี้ยังไม่หยุดทำงาน และตราบใดที่คุณยังซื่อสัตย์กับเส้นทางของตัวเอง มันจะพาคุณไปถึงปลายทางที่คุณสมควรได้รับอย่างแน่นอน
ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้รู้ไว้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน เพราะคนจำนวนมาก เลื่อนผ่านเรื่องราวแบบนี้ไป โดยไม่รู้สึกอะไร แต่คนบางกลุ่มจะรู้สึกสะเทือนใจลึกๆ เหมือนมีใครมากระซิบว่า เรื่องนี้กำลังพูดกับฉัน นั่นแหละ คือสัญญาณของคนที่มีเส้นทางพิเศษ ในตำราลายมือโบราณกล่าวไว้ว่า กากบาทไม่ใช่แค่รอยตัดของเส้น แต่คือจุดตัดของชะตา ระหว่างสิ่งที่คุณต้องชดใช้ กับสิ่งที่คุณสมควรได้รับ เพราะฉะนั้น ชีวิตของคนมีกากบาทจึงมักสุดโต่ง ไม่ขึ้นก็ลง ไม่กลางๆแบบคนทั่วไป ช่วงที่ตก จะตกจริง เจ็บจริง เหนื่อยจริง จนหลายคนเคยคิดว่า ถ้าชีวิตจะยากขนาดนี้ เกิดมาเพื่ออะไร แต่ช่วงที่ขึ้น จะขึ้นแบบไม่มีใครหยุดได้ โอกาสจะมาเป็นลูกโซ่ คนช่วยจะมาแบบไม่ต้องร้องขอ เงิน งาน ชื่อเสียง จะวิ่งเข้าหาเอง ราวกับฟ้าชดเชยทุกหยดน้ำตาที่คุณเคยเสียไป คนโบราณจึงเตือนเสมอว่า คนมีกากบาท ห้ามใจร้ายกับโลก เพราะแรงกรรมของคุณแรง ถ้าทำดี ผลจะย้อนกลับมาเร็ว แต่ถ้าทำร้ายใคร ผลก็จะกลับมาเร็วเช่นกัน นี่คือเหตุผลที่หลายคนมีกากบาท แต่ชีวิตไม่พุ่ง ไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เพราะยังสอบไม่ผ่านบททดสอบใจ บททดสอบนั้นไม่ใช่เงิน ไม่ใช่งาน ไม่ใช่โชค แต่คือความอดทนและความเมตตา กากบาทจะทำให้คุณเจอคนเอาเปรียบ เจอคนไม่จริงใจ เจอคนที่มาเพื่อดูว่า คุณจะเลือกตอบโต้แบบไหน ถ้าคุณเลือกโกรธ เลือกแค้น เลือกเอาคืน เส้นทางจะวนซ้ำเหมือนเดินอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเลือกนิ่ง อดทน และไม่ลดค่าหัวใจตัวเอง ประตูบานใหม่จะเปิดแบบที่คุณไม่ต้องฝืนไข มีคำสอนหนึ่งที่ถูกถ่ายทอดกันมา ในหมู่พระผู้ศึกษาลายมือว่า กากบาท คือรอยของคนที่ฟ้าจะใช้ ใช้ในที่นี้ไม่ใช่ให้ลำบากตลอดไป แต่ให้เป็นตัวอย่าง ให้เป็นแสง ให้เป็นคนที่เคยเจ็บ แล้วไม่ทำร้ายโลก คุณอาจสังเกตตัวเองว่า คุณเป็นคนเข้าใจคนอื่นง่าย แม้ไม่มีใครเข้าใจคุณ คุณมักช่วยคน ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่พร้อม คุณมักแบก ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องคนรอบตัว เรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณถูกฝึกมาให้แข็งแรงจากข้างใน หลายคนที่มีกากบาท จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง ผ่านเหตุการณ์หนักครั้งหนึ่งในชีวิต เช่น การสูญเสีย การล้มละลาย การผิดหวังครั้งใหญ่ หรือการถูกหักหลังอย่างเจ็บปวด หลังจากนั้น มุมมองชีวิตจะไม่เหมือนเดิม คุณจะนิ่งขึ้น ไม่หวือหวา ไม่ดิ้นรน แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามา นี่คือช่วงที่ บุญเก่าเริ่มทำงาน หลายคนเล่าว่า ก่อนดวงจะเปิด ชีวิตจะเงียบมาก เหมือนถูกตัดออกจากโลก เพื่อนหาย งานหาย เงินตึง แต่ใจกลับสงบแบบแปลกๆ นั่นไม่ใช่สัญญาณร้าย แต่นั่นคือช่วงที่ฟ้ากำลังจัดตำแหน่งชีวิตใหม่ เอาสิ่งไม่จำเป็นออกเพื่อให้ของจริงเข้ามา ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า ชีวิตกำลังเงียบ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ลึกๆ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ขอให้รู้ไว้ว่า คุณอาจอยู่หน้าประตูบานใหญ่โดยไม่รู้ตัว กากบาทไม่ได้บอกว่าคุณจะรวยวันไหน หรือสำเร็จเมื่อไหร่ แต่มันบอกว่า ถ้าคุณไม่ทิ้งตัวเอง ชีวิตจะไม่ทิ้งคุณแน่นอน อย่าดูถูกเส้นทางที่ช้า เพราะเส้นทางของคุณไม่ได้สร้างมาเพื่อวิ่งแข่งกับใคร แต่มาเพื่อไปให้สุด และวันที่คุณไปถึง คุณจะเข้าใจทันทีว่า ทุกหยาดเหงื่อ ทุกน้ำตา ทุกคืนที่คุณอดทน ไม่ได้สูญเปล่าเลย ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ ขอให้จำประโยคนี้ไว้ให้ดี ชีวิตคุณไม่ได้ผิดพลาด มันแค่กำลังเตรียมตัวให้ยิ่งใหญ่ กากบาทนี้ยังจะเปลี่ยนชีวิตคนต่อไปอีกมากมาย และถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ยังรักษาหัวใจไว้ได้ วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามองอดีต แล้วยิ้มทั้งน้ำตา เพราะคุณจะรู้ว่า คุณคือหนึ่งในคนที่ชะตาเคยทดสอบหนักที่สุด และผ่านมันมาได้อย่างสง่างาม